รายการนี้จัดทำเพื่อเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจจะมีคำพูดที่ไม่สุภาพและคำหยาบคาย เด็กและเยาวชนควรได้รับคำแนะนำหรือไม่แน่ก็ปัดทิ้งไปเลยก็ได้น้องๆ ไม่ต้องดูคลิปพี่ก็เลยปัดปัดปัดไป ให้มันข้ามไป
ตัวอย่างนี้ หน้าตาอย่างนี้ เด็กคณะอะไรนะ
หน้าโลโลแบบนี้แบบหน้าเหี้ย
เก็บไปอ๋อออกลูกดีด ดีดครับ
ก็มีที่อยู่ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ
อันนี้เป็นเวลาหกโมงนิดๆค่ะ
ค่ะ ก็เป็นการงานเร่งด่วนเนาะ งานงานงาน
งาน
งานไฟไหม้งานไฟไหม้
งานรุ่งงานรีบงานเร่งงานหลวงงานลาด
อ่า ใช่ ใช่กำลังจะไปไหนจ๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันอะไม่รู้ไม่รู้อะไรเลย
อ่า <laughs> เดี๋ยวเราไปดูติดตามว่าเราไปทำอะไรนะจ๊ะแต่งตัวอย่างนี้ หน้าตาอย่างนี้ <laughs> เด็กคณะอะไรนะ
หน้าโลโลแบบนี้แบบหน้าเหี้ย
ไปเจอกันจ้า
ๆน้องน้อยมากเลยตอนแรกคิดว่าจะเยอะเอาจริงป่ะ
เราไป
เข้ากันรถยังไงเอารถมา
ก็ไม่มีอะไรเยอะค่ะ ก็แค่เดินประมาณกี่กิโลคะปิ่น
ไอ้เยอะไอ้เยอะไอ้เยอะไม่รู้กี่โล
แต่ก็เดินไปเรื่อยๆ
เดินไปงั้นแหละ
ได้
ไอ้หล่อจังเลยวะ
เอ้ย สวยมากเลย
คนอะไรสวยจัง
เออ
โอ้โห
เจอกันนะคะกำลังเดิน
อันเนี้ยเป็นลงตรงไหน
ไม่รู้ลงช่อง
อ๋อ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ประธานจะนะ ก็กลับมาห้องตัว นิดนึง เหงื่อแตกมากโอเค ก็มีที่อยู่ตรงนู้นนะคะ น้องไปเข้าห้องน้ำ
ผู้หญิงคนนี้เขาได้ไปยืนสั่ง ไม่ทำอะไร
ซึ่งผมสองคนเหนื่อยมาก
เนี่ยครับเขาจับเพื่อนเขาแล้วก็แล้วก็นี่นี่ยกซ้ายยกขวาเหมือนจะเต้นเพลงนี้นะฮะ เก็บไป
ขอออกลูกดีด
ดีดครับดีดนี้ทำเป็นส่องแต่เขาไม่ดำน้ำทีนะผมเห็นเขาลงไปห้ารอบแล้ว
Rungfa น้ำเมืองไม่ไหว
รอบสุดท้ายแล้วพี่สามารถลงให้หน่อยรอบสุดท้ายแล้วสุดท้ายเลย
สงสารนะ
อีกจับไปเลยที่นี้ หมอมองไม่เห็นเลย เอาต่อไปเด็กแดง เด็กชาย
อะไรที่คนติดเต็มเลยแห้งหมดแล้ว
หรือว่าเป็นยืนอีกรอบหนึ่งแล้วดูของอี
สภาพ ไม่ไหว สภาพ ถ้าชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆให้ด้วยนะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน